ตรงต้นไม้กันเลยผมแล้วเราก็กด M เพื่อตัดเลยผมไป นี่ผมตอนนี้เราก็กำลังทำการตัดไม้อยู่ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีเลื่อยเราก็ไปซื้อที่ตลาดที่ตลาดก่อนผมราคาหนึ่งพันบาทผมแล้วก็มาตรงสถานที่ทำงานตัดไม้ได้นะผมนี่ ตอนนี้เราก็กำลังทำการตัดอยู่ท่านผู้ชมนี่ตอนนี้เราได้รับท่อนไม้มาหนึ่งท่อนนะผมนี่เราตัดเสร็จแล้วก็นำมาแปรรูปตรงนี้ผมไปเรากด M เพื่อแปรรูปไว้เลยผม โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมและวันก็ช่อง Nano X ทู ครับผมและวันนี้เราก็จะพามารีวิวเซิร์ฟ Fantastic Land เป็น part ที่สองนั่นเองครับนี่และตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดเกิดเด็กใหม่ของเขานั่นเองนะครับผู้ชมป่ะถ้าเราใครมาเข้ามาใหม่แล้วยังไม่รับของขวัญเด็กใหม่ก็สามารถมารับตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะแต่ว่า part แรกผมพาสอนรับไปแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยแล้วกด M ดูผมก็จะเป็นแบบที่แบบคำแนะนำเด็กใหม่นะอย่างเช่นเซิร์ฟนี้จะไม่มีระบบ G เป็นผมแล้วก็สามารถมา mark จุดไปทำงานตรงนี้ได้เลยนะผมนี่ก็มีทั้งงานเก็บองุ่นตัดไม้ขุดแร่เก็บส้มมาเก็บส้มกับองุ่นเนี่ยผมเคยผมสอนทำไป part ที่แล้วนะเดี๋ยว part นี้เราจะมาสอนทำไปงานกรีดยางแล้วก็งานตกปลากันท่านผู้ชมไปแต่เราอันดับแรกเราต้องไปซื้ออุปกรณ์ตกปลาที่อืมตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์ก่อนผมนี่อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะสนุกเนาะก็สามารถทับเล่นได้ตามนี้ผมนี่ก็จะมีรถจักรยานของเพื่อนเนี่ยผมเขาขับมากันนะแต่เราจะไม่ขโมยของเขานะเพราะว่าคนในเซิร์ฟเขามารยาทดีนะแต่ตรงนี้ไม่มีใครใช้ผมก็ขอแล้วกันนะไปแล้วเราก็ขับไปตลาดกลางเซิร์ฟเวอร์เลยผมไป
อะไรอะปล้นรถ
ไป นี่แล้วเราก็ขับไปตลาดกลางเลยนะครับ เพื่อไปซื้ออุปกรณ์การทำงานของตกปลานะ นี่คันนี้ไม่มีคนใช้ผมเลยเอามานะคุณผู้ชม ไป นี่หน้าตลาดกลางก็จะโล่งๆอย่างนี้เลยนะผมก็จะมีคน on อยู่หนึ่งคนนะนี่ในตลาดก็เยอะค่อนข้างพอสมควรนะตอนนี้คน on ในเซิร์ฟก็อืมหกสิบเจ็ดคนนะครับผมคน on เยอะกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมไปนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงพี่ผู้ชายคนนี้นะครับน้องๆไปแล้วผมก็จะปิดเสียงในเกมแป๊บนะครับ ไปแล้วเราก็กด N เพื่ออะไรเนี่ย ซื้ออุปกรณ์ทำงานแล้วผมกด N ไปแล้วครับนี่ก็จะมีเลื่อยตัดไม้มีมีสัตว์ฆ่าวัวแล้วก็ที่ขุดหินแล้วก็เบ็ดตกปลานะโอ้เบ็ดตกปลาราคาห้าพันบาทท่านผู้ชมเราไม่มีตังค์พอที่จะซื้ออะไรเลยฮะแต่เราขออนุญาตไปทำงานกรีดยางกันก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมเพื่อหาเงินนะไป โอ้ยเราเลือกนี่ไงเรา mark จุดงานกรีดยางไว้แล้วท่านผู้ชมนี่จะอยู่จะอยู่ในแผนที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นปะนี่ตรงที่ผมชี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับไป นี่ตรงนี้จะเข้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะย่องเข้าก็ได้นะ นี่ย่องเข้าก็ย่องเข้านะเราต้องเข้าข้างๆอย่างเดียวนะท่านผู้ชมไป แล้วเราก็กดขึ้นรถไปเลยครับ ตื้อดืดตื้อดืดไป เราเราไปเจอกันที่จุดทำงานกรีดยางกันเลยแล้วกันครับผมไปครับผมตอนนี้แล้วก็สถานที่ทำงานกรีดยางเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ตรงนี้ก็คือจุดแปรรูปจุดยางนั่นเองครับผู้ชมไปอันดับแรกเราวิ่งไปตรงต้นยางผมแล้วเราก็กด N เพื่อกรีดยางกันก่อนแล้วผมกด N ไปแล้วครับไปตอนนี้เราก็กำลังทำการกรีดยางอยู่ผมก็จะมีท่าทางในการเก็บก็ประมาณนี้นะผมดูแล้วก็จะเนี่ยก็จะมีหลอดแท็กดาวหมุนอยู่นะถ้าหมุนครบรอบก็จะถือว่าเราได้เสร็จเรียบร้อยนะนี่ผมแล้วเราก็ได้รับยางบวกหนึ่งมาจากการทำงานผมไปแล้วเราก็กด N นำได้เรื่อยๆเลยผมแล้วก็สามารถนำไปแปรรูปตรงนู้นได้เลยนะแล้วผมจะทำสักให้ได้สักห้าน้ำผมแล้วก็จะไปแล้วก็จะนำไปแปรรูปกันครับผมไป นี่แอดมินเขาดูแลเซิร์ฟตลอดท่านผู้ชมนี่ใครถ้าใคร toxic ด่าพ่อหรือว่าด่าบิดามารดาก็โดนแบนทันทีเลยผมดูดิแอดมินเขา on ตลอดนะครับเซิร์ฟนี้แอดมินเอาดูแลเอาใจใส่นะครับ ไป ตอนนี้เราก็ได้รับน้ำยางมาสามผมขาดอีกแค่สองอันเท่านั้นนะผมทำไปเลยครับผมชิวๆครับน้องๆ <laughs> ชิวๆชิวๆ ตืดตืดตืด ตืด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  วันนี้ก็ได้สี่อันแล้วนะครับอีกอันเดียวก็สามารถนำไปแปรรูปได้แล้วหรือเปล่าคน on ในโซฟก็เจ็ดสิบบวกกันเลยทีเดียวผมดูดิโอ้โหคน on โคตรเยอะน้องๆ ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้คลิปเลยผมไปแล้วเราก็วิ่งไปตรงงูแล้วผมตรงจุดสีเหลืองๆเห็นไหมท่านผู้ชมเอาเหนื่อยนะผมขาแล้วไอ้เราเหนื่อยนะตอนนี้ <laughs> เราต้องหาเงินไปซื้อเบ็ดนะผมแล้วมาตกปลาท่านผู้ชมดูนะผมกด N เพื่อแปรรูปน้ำยางแล้วผมกด N ไปแล้วครับไป นี่เราต้องมีสิ่งน้ำยางมากกว่าสองนะเราสามารถแปรรูปได้ผมแต่เรามีห้านะไป ตืดตืดนี่แล้วเราก็ได้มาอยู่ในกระก็จะอยู่ในกระเป๋านะผมแล้วก็อะไรเนี่ยกระเป๋าเก็บของของตกแต่งจากการทำงานนะผมนี่ แล้วก็ได้น้ำยางพาราตอนนี้ที่เรายังไม่ได้เอาไป process นะครับผม นี่ก็ได้เป็นยางพารามาน้ำยางเรายังไม่ได้คือเราต้องเอามาทำเป็นยางพาราก่อนนี่ก็คือเราทำตรงนี้เราก็จะได้เป็นยางพารานะผมไปแล้วก็ขึ้นจักรยานเราต่อเลยครับผมอ้าวตรงนี้ไม่ใช่จักรยานเราจักรยานเราโดนขโมยเหรอ เฮ้ย โอ๊ยเราโดนขโมยจักรยานอะนี่ไงไอ้นี่ไงคนนี้ไงที่ขโมยจักรยานเรา นี่ไงท่านผู้ชมเนี่ย นี่ไงที่ขโมยเหรอ
เอารถผมเอาเลย
ที่ขโมยของที่ขโมยเหรอผมจอดรถผมไว้ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมไม่ได้ขโมยนะผมจอดไว้แล้วเขามาเขาเอารถผมไปนะอันนี้ผมกล้าพูดเลยไอ้เวร ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยมาป่ะแล้วเราก็วิ่งมาตรงต้นไม้กันเลยผมแล้วเราก็กด M เพื่อตัดเลยผมป่ะ นี่ผมตอนนี้เราก็กำลังทำการตัดไม้อยู่ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีเลื่อยเราก็ไปซื้อที่ตลาดที่ตลาดก่อนผมราคาหนึ่งพันบาทผมแล้วก็มาตรงสถานที่ทำงานตัดไม้ได้นะผมนี่ ตอนนี้เราก็กำลังทำการตัดอยู่ท่านผู้ชมนี่ตอนนี้เราได้รับท่อนไม้มาหนึ่งท่อนนะผมนี่เราตัดเสร็จแล้วก็นำมาแปรรูปตรงนี้ผมไปเรากด M เพื่อแปรรูปไปเลยผมไปเลย แต่ว่าเอาเราต้องมีท่อนเราต้องมีท่อนท่อนไม้มาก เราไม่ต้องท่อนท่อนไม้มากกว่าห้าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้กันอะเราทำเราทำไปสักห้านะทำไว้เผื่อๆนะเมื่อกี้เราทำไปแล้วผมได้แล้วหนึ่งอันนะเราทำอีกสักสี่อันแล้วกันท่านผู้ชมไป ไปแล้วก็กดตกลงไปแล้วก็ทำต่อเลยผมนี่ ตอนนี้ก็กำลังทำการอยู่นะ เราทำค่อนข้างไวพอสมควรผมดูดิหลอดวิ่งอย่างไวอะไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่ไวจนเกินไปผมปานกลางนะผมพอดีครับ อืม หลอดแท็กดาวเขาก็ทำออกมาค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวดูเด็เป็นชื่อเซิร์ฟเลยท่านผู้ชมเห็นปะ <laughs> เซิร์ฟนี้ระบบดีมากๆกันทีเดียวนะไม่เหมือนใครด้วยท่านผู้ชม ดื้อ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  นี่ดื้อดื้อดื้อ หลอดแท็กดาวอาหารหลอดน้ำของเขาก็สวยนะท่านผู้ชมเวลเขาจะขึ้นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะหลอดที่เห็นเป็นที่แบบที่ยกน้ำหนักของผมก็คือหลอดกำลังนะไปตอนนี้เราได้รับท่อนไม้มาครบห้าเป็นที่เรียบร้อยผมไปแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้ผมแล้วแล้วเราก็กด N เพื่อแปรรูปเลยผมกด N ไปแล้วครับ ไป นี่เราต้องมีท่อนไม้มากกว่าสองเราถึงสามารถแปรรูปนะนี่เราได้ท่อนไม้มาหนึ่งนะไปนี่แล้วเราก็เหลือเศษอีกหนึ่งนะผู้ชมไปเราสามารถนำไปขายที่ตลาดได้เลยหรือว่าขายให้กับเพื่อนๆก็ได้ผมไประบบทำงานตัดไม้ของเขาก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเราไปเจอกันที่สถานที่ร้านเปลี่ยน skin กันเลยละกันครับผมไปโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ร้านเปลี่ยน skin เป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ก็จะอยู่ตรงแผนที่ตรงนี้กันเลยทีเดียวนะเนี่ยตรงที่ผม mark ให้เลยเนี่ยเห็นปะเนี่ย นี่ตรงนี้เลยนะผมไปแล้วเราก็กดลงรถไปเลยนะครับผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้เพื่อกด N เพื่อเข้าร้าน ร้านเปลี่ยน skin ตัวละครผมกด N ไปแล้วครับผมนี่ก็จะมีทั้งเพศชายแล้วก็เพศเพศหญิงนะผมเพศชายก็จะมีแบบนี้เลยผมนี่เดี๋ยวก็จะมีให้เลือกแบบนี้กด E กดกดปุ่ม เอ ซี เพื่อออกนะสำหรับใครถ้าใครเล่นบนคอมนะหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะกดอันนี้เพื่อดู skin ต่อไปต่อไปเลยผมกดไปเลยครับผม ไป อันนี้กดเพื่อซื้อนะครับน้องๆ ถ้าใครไม่ชอบ skin นี้แบบนะดูดิระบบการเปลี่ยน skin เขาเหมือน FiveM เลยป่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวโคตรสวยอะ ไป นี่เรากดตรงนี้ไปนะครับผม นี่กดไปเลยครับ ถ้าใครไม่ชอบ skin นี้ไม่เป็นไรกดเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ตืดตืดนี่ไปนี่ดูดิโคตรเยอะท่านผู้ชมดู skin เขาเต็มไปหมดเลยอะเห็นปะ นี่มีทั้งแบบลง mod แล้วก็ไม่ลง mod นะที่เห็นที่ผมลง mod ก็คือผมลง mod เอาไว้นะดูดิเยอะแยะไปหมดเลย โคตรเหมือน FiveM มาน้องๆดูดิเขาทำระบบมาค่อนข้างเดียวนี่อันนี้ก็มี skin เพียงเท่านี้อันนี้กดเพื่อกลับนะคุณผู้ชมแล้วผมขอเปลี่ยน skin แป๊บนึงนะราคาเท่าไหร่นะไม่เปลี่ยนดีกว่าคุณผู้ชมกลัวไม่มีตังค์ไปซื้ออุปกรณ์ทำงานนะ <laughs> กดอันนี้เพื่อออกทุบป่ะแล้วเราเราไปดูเพศหญิงกันดีกว่ามั้งผมกด M ไปเลยครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวละครเพศหญิงนะเข้าไปเลยนี่แล้วกดตกลงครับผม แล้วก็กดเหมือนเดิมนะผมเพื่อต่อไปนะดูเลยนี่โอ้ของผู้หญิงก็หืม มีแต่หุ่นแซ่บๆงั้นเลยดูดินี่ของผู้หญิงก็จะมีน้อยกว่าของผู้ชายนะว่าของผู้หญิง skin ค่อนข้างน้อยนะแต่ของผู้ชายเยอะมากๆเลยทีเดียวนะผมนี่ไป ออกเลยผมนี่ระบบคร่าวๆภายในเซิร์ฟนี้ก็เป็น อี พี ที่สองก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วเราไว้เจอกัน อี พี ที่สามครับผมไป